กลับสวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะครับ แล้วก็แฟนเพลง ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับของนัทเมืองสมุยวันนี้นะครับผมก็มีคลิปนะครับมา บันทึก เสียงนะครับเล่นๆเพื่อให้ เพื่อนๆได้ฟังกันพอหอมปากหอมคอนะครับมีเพื่อนแนะนำผลงานเพลงนี้กันเข้ามานะครับผลงานเพลงลมหายใจปลายด้ามขวานนะครับเป็น ตอนฉบับของนางนองเดียวสุวรรณแวนทองผลงานเพลงนี้ก็ให้ความหมายดีนะครับให้ความหมายดีแล้วก็เป็นเพลงที่ให้กำลังใจแด่ พี่ๆน้องๆที่ชายแดนใต้กันด้วยนะครับกับผลงานเพลงลมหายใจปลายด้ามขวานครับเสียงเพราะไม่เพราะพันพลือพี่น้องลองรับฟังกันเลยนะครับ
เห็นด้ามขวานไทยสงบ ถึงแม้จะต้องแลกด้วยชีวิต ผมก็พร้อม
ความคิดขัดแย้งพื้นที่สีแดงชายแดนด้ามขวานพี่น้องเราเดือดร้อนมานานด้วยอุดมการณ์แยกดินแบ่งฟ้า ปักใต้บ้านเราบัดนี้เงียบเหงา ไรเสียงบินลาใครใครเขาไม่อยากมาลูกหลานถามว่าฆ่ากันทำไม ตำรวจทหารครูบาอาจารย์ชาวบ้านผู้คนเสียงเวียดกรองเลือดนองถนนระเบิดปืนกลของคนฝ่ายใน อีกกี่ชีวิตต้องปลิดสังเวยเฉลยได้ไหม วันที่ท้องฟ้าสดใส ลูกหลานจะได้ยิ้มด้วยความหวัง สายเลือดไทยหัวใจสยามขวานไทยทำไมมีดำคงหมดความงามไม่มีพลัง แล้วจะร้องเพลงปักใต้บ้านเราให้ใครเขาฟังบินลาเขาคงสิ้นหวังเกาะต้นยางฟังเสียงปืนดังไกล พื้นที่สีแดงภาพความขัดแย้งระแวงสายตาแล้วทำไมไม่หันหน้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาแก้ไข ใต้ร่มชัดงามรูปพ่อสยามเราสายเลือดไทยอยากถามว่านานแค่ไหนคืนลมหายใจ ให้ปลายด้ามขวา ขอเป็นกำลังใจให้ นายทหารที่ปกปักรักษา ประเทศไทยและก็เป็นรั้วของชาติ ทุกๆแห่งนะครับ สายเลือดไทยหัวใจสยามขวานไทยทำไมมีดำคงหมดความงามไม่มี พลัง แล้วจะร้องเพลงปักใต้บ้านเราให้ใครเขา ฟังบินลาเขาคงสิ้นหวังเกาะต้นยางฟังเสียงปืนดังไกล พื้นที่สีแดงภาพความขัดแย้งระแวงสายตาแล้วทำไมไม่หันหน้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาแก้ไข ใต้ร่มชัดงามลูกพ่อสยามเราสายเลือดไทยอยากถามว่านานแค่ไหน คืนลมหายใจ ให้ ปลายด้าม ขวาน ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม คลิปนะครับผลงานเพลงนี้ชื่อว่าเพลงลมหายใจปลายด้ามขวานนะครับเป็นความหมายที่ฟังแล้วก็กินใจนะครับแล้วก็เป็น กำลังใจให้กับ นายทหารนะครับหลายๆนายที่ปกปักรักษาประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นรั้วของชาติต่อไปนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับฟังครับขอบคุณครับ